สวัสดีครับพบกับผมดร๊ากอาย วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเวฟร้อยสิบสายประกวดนะครับ แต่งตรอนะครับ นี่อะไรโคตรสุดเก็บทุกจุดนะครับ มาดูใกล้ๆนี่เลยครับ ก็ขอแนะนำตัวนะครับ นี่เป็นบักเงินนะครับ จากทรงแว้นสู่ตลอนะครับส่วนผมก็ดร๊ากอายนะครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ผมจะมาพาทุกคนมาดู รถที่ผมปั้นเองกับมือนะครับ นี่ใส่อะไรแบบ ถือว่างบประหยัดแต่ว่าเต็มทุกจุดนะครับ นี่มาเริ่มจาก ชุดที่ผมเพิ่งอัพมาล่าสุดนะครับ นี่เลย เป็นด้วงคีบนะตัวเนี้ย ส่วนมากคนจะใส่น้อยครับ นี่ด้วงคีบ M F M F Z เออเรียกยากไงลิ้นพันแหละโอเค นี่มาดูตัวนี้จะเป็นด้วงคีบนะครับ หรือปั๊มด้วง สามารถใส่ขากับปากข้างได้เลย อ่ะ ดู ถ้าใส่ควบคู่กับ stage หกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งอัพมาใหม่ นี่อันนี้เป็นตัว ผมจัดมาหกพันห้ามั้งตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ก็หกเจ็ดพันนี่แหละถ้าจำไม่ผิด แล้วก็วาล์วปลดนะคมนะครับปลดได้จริงนะ เป็นสไตล์แบบเบนเลดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนล้อนะครับ จะเป็นซี่นะคมนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อ ล้อ เอ้ยเอ้ย อันนี้กลับนะเนี่ย น้ำมันรั่วนะครับ ชิบหายแล้ว เมื่อกี้เพิ่งไล่ไล่ปั๊มเบรกไป ลืมเช็ดออกนะครับ กันไว้ก่อน ส่วนผ้าก็จะเป็นผ้าซับน้ำสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จริงต้องล้างออกนะครับ แต่ก็เช็ดไปก่อน เพราะว่าแถวนี้ไม่มีน้ำ อันนี้จะเป็นล้อมันมันหมูนะ ความเงาก็ดูใกล้ๆ ดูความเงา เงาตาแตกประมาณนี้ครับ ใครสนใจนะครับ ก็ไปหาจัดกันเองนะ ประมาณสามสี่พันนะตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมก็ใส่นานแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปล้างรถนะครับ ขอถ่ายประมาณนี้ก่อน โอเค ส่วนใต้เบาะนะครับ จะเป็นมีโช้คนะ โช้คแบบเอาไว้แบบเนี่ยเปิดโชว์ประมาณเนี้ย อ่ะ ใต้เบาะก็ไม่มีอะไรมาก มี ติ๊กต็อก นะครับ ประมาณนี้แหละ คันนี้เก็บทุกจุดนะ บอกไว้ก่อน เมื่อกี้ไล่จากปั๊มล่างใช่ปะ ปั๊มล่างก็ ประมาณนี้ วงล้อก็รีวิวและ stage หกก็แนะนำแล้วครับ ใส่กับแกนร้อยสิบได้เลยตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ เก็บทุกจุดนะ ตรงนี้จะใส่ยากนิดนึง เพราะว่ามัน stage หกปะ มันก็ต้องแปลงนะครับ แปลงก็ไปหาวิธีกันเอานะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ส่วนยางนะครับ เพิ่งใส่มาใหม่ เป็นลายตรงนะครับ ดูด้านหน้า ล้อก็ถือว่าตรงอยู่นะ ประมาณนี้ เพราะว่าผมสานหลบ ข้างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้างผมไม่ได้สานหลบนะครับ มันเลยแบบล้อไม่ค่อยตรง แต่ก็ ด้านหน้าก็ถือว่าได้อยู่นะ ลงตัวอยู่นะ ดูด้านหน้าเถอะ เนี่ยดูล้อกับบังโคลน ดูตรงกลางดิ เออ เนี่ยประมาณเนี้ย อ่ะ ถือว่าใช้ได้ ชุดหน้าก็จบไปที่ไปเป็นเรียบร้อยครับ เนี่ยมาดู ส่วนเครื่องนะครับ ก็เป็นเครื่องลูกห้าสิบมิลนะ แต่ก่อนนะ ทรงเชงนะ ใส่นี่ด้วย บางเรือน บางเรือน แล้วก็มาชุดบน ชุดบนจะเป็นคอซ่านะครับ ปั๊มอีก แมมโบนะครับแมมโบคอซ่า ประมาณนี้แหละส่วนมากเขาจะใส่เป็นอิตาลีนะแต่ผมเอาคอซ่าไงแบบเน้นความเฉียบคมนะเนี่ยดูตรงนี้มันจะแบบเฉียบคมแล้วก็เปลี่ยนเป็นก้านเล็กนะครับ แค่ก้านก็สองสามพันแล้วอันนี้ก็หมื่นนะครับ มาชุดบนก็จะเป็นฝาช่างอิฐนะครับแล้วก็เก็บด้วยคาร์บอนนะคาร์บอนแท้นะ ประมาณนี้แหละ ประกับ อาร์ เอ็ม ตัวใหญ่นะ แล้วก็ปิดกระจกประมาณนี้แหละรถผมจะเป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นไมล์ดิจิตอล ส่วนตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าการสะบัดดุกดิกหรือเปล่านี่หัวหัวขาตะไคร้ประมาณนี้ ดุกดิกดุกดิกแล้วเก็บคาร์บอนนะครับอันนี้รถยังไม่ล้างนะตั้งแต่ไปงานประกวด ลงมาจะเป็นฝามังกี้นะครับเนี่ยฝามังกี้ประมาณนี้สวยปะ ฝา เอ็ม ที หรือเปล่าจำไม่ผิด ประมาณนี้แหละอันนี้จะเป็นของนอกนะของเวียดนามหรือเปล่า อาตัสอาตัสแต่ใช้งานไม่ค่อยได้นะเพราะมันติดคอท่อตรงนี้เวลาสตาร์ทอ่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อเจม ท่อเจมนะครับ เป็นท่อเจมยิงทรายไทย พ่นไทเทนะประมาณนี้ส่วนกันลายก็จะเป็นของเวียดนาม นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นหัวค้อนนะ ลั่น ประมาณนี้ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นแกสซี่ตัวท็อปนะตัวนี้น่าจะหมื่นกว่าแล้วมั้ง ราคากำลังขึ้นนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นของนาคม เขาเรียกว่าขาหมาวะขาหมาหรืออะไรนี่แหละจำไม่ผิดตรงตรงนี้ก็เก็บนะครับ เป็นฝาครอบ ซี เอ็น ซี ล้อก็จะเป็นล้อ มิชลินนะครับเนี่ยประมาณนี้ลายข้าวโพดหรือเปล่า ตรงนี้ก็เก็บนะครับเป็นคาร์บอนแท้บางคนหลังแล้วก็กันตกก็เป็นคาร์บอนแท้ส่วนตรงนี้ก็โครเมียมนะ สวยปะรถสายประกวดเธอ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเวียดนามนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ยหางปลา หางปลาอะไรนี่แหละ แล้วก็มีเท้านะครับหรือตีนนี่ ของเวียดนามนะครับ ถือว่าเฟี้ยวนะแต่ว่าโคตรหนักเลยตัวเนี้ย ต่อมาก็จะเป็นนี่ฝาครอบ เอ็ม ที ใส่กับฝาเดิมร้อยสิบได้เลยตัวเนี้ยฝาเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มี หมดแล้วมั้งเดี๋ยว หมดแล้วเนาะ
อืม
ประมาณนี้แหละรถสายประกวดผมก็ ใครอยากแต่งตามหรือเอาไปประกวดนะครับก็คันนี้ก็ได้ที่หนึ่งหลายงานแล้วนะ ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าจะได้เฟี้ยว ก็ฝากติดตามผลงานนะครับผลงานสายประกวดไล่นอนเลททุกจุดนะครับเนี่ย โคตรเฟี้ยวโคตรหล่อเดี๋ยวเจอกันนะผมงานวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะครับ เดือนที่ผมลงคลิปนะผมจะไป ลงประกวดที่อุดรครับมาดูกันว่าจะได้ถ้วยหรือเปล่า เนี่ยถือว่าสุดระดับหนึ่งนะครับสำหรับร้อยสิบถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าก็น่าจะไม่สู้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้สุดมากพวกบังลมอะไรเนี่ยเนาะ เดี๋ยวขี่ให้ดูนิดนึง ห่างหายไปนานนะครับสำหรับการถ่าย YouTube นี่ ตัวนี้ ฟังเสียงนะครับลูกห้าสิบมิล นี่นุ่มๆนุ่มๆฟังเสียงท่อแล้ว อันนี้จะเป็นผ่าผ่าตะแกรงนะ นุ่มๆนุ่มๆเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดให้คนดูนะครับว่าเฟี้ยวหรือเปล่ากี่นาทีละ หกนาทีอ่ะพอดีเราถ่ายรูปนะครับมาดูความหล่อนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับแล้วก็ลงให้ทุกคนดูเป็นภาพเนาะจะได้ชัดเจน จัดไป ขี่ให้ดูไหมเนี่ยเดี๋ยวขี่ดูความหล่อแล้วกันเดี๋ยวขี่ให้ดูรอบนึง เดี๋ยวรถมา ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้โซ่ยาน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถถ่ายรูปดีกว่า โอเคเดี๋ยวไปดูในกล้องดีกว่า let's go ถอยแล้ว ต้องถอยไปอีกถอยถอยให้ตั้งใจถ่าย โอ้เธอดูในกล้องดิ แซงยังได้ แต่มุมต้องถอยนิดนึง ต้องถอยไปหลังอีกก็ นี่เธอมาดูมุมนี้ สวยจัด เอามุมบนด้วย เดี๋ยวตัดขึ้นภาพที่ผมถ่ายไว้นะครับ let's go ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะถ้าอยากถ่าย YouTube ให้ผมลงคลิปเรื่อยๆก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวจัดให้ ถ้าอยากให้ผมออกกลับไปแว้นเหมือนเดิมก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวจัดให้เหมือนกัน ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆเดี๋ยวขึ้นภาพที่ผมถ่ายเมื่อกี้ให้ดูหลายๆภาพเลย ไป